สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Super Dimension Showdown นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือรวมตัวละครจากอนิเมะไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอลดาบพิฆาตอสูรและอื่นๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมตัวละครจะเป็นตัวละครแบบ size mini นะมาจากอนิเมะหลายเรื่องด้วยกันนะครับผมจะมีตัวที่เป็นการ์ดตรงนี้นะสามารถใช้ได้นะครับผมนี่เรากดปุ๊บมันจะมีพลังแบบนี้ออกมานะครับ ตูมเข้าไปครับผมนี่แล้วก็เดี๋ยวตัวละครแต่ละตัวนะครับก็จะมี skill ทักษะที่แบบนี้เลย นี่ครับผม skill นี่ คือรูปแบบการเล่นของเกมนี้จริงๆก็เหมือน idle อะนะ เราสามารถเล่นถัดไปได้เลยนะครับผมแบบนี้ทีนี้นะครับตรงนี้เราสามารถทำการเร่ง auto ด้านขวาด้านซ้ายบนไม่ใช่ขวาปกติมันอยู่ขวาเนาะซ้ายบนได้ เนี่ยก็คือให้ตัวละครทำการโจมตีไปเลยนะเพราะว่าตัวละครจริงๆแล้วมันโจมตีอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเห็นปะใช้ skill นี่เป็นการ์ดเหมือนการ์ด ultimate อะนะตรงนี้นะครับ นี่โอ้โหอนิเมะจากเลมใช่ไหม โอ้โหโดน โดน โดนเข้าไป โดนเข้าไป เรียบร้อยไหมคือมันเรียบร้อยแบบรวดเร็วอะนะ เอ้ย นี่ครับผมก็เรียบร้อยไปเนาะเดี๋ยวลองเล่นอีกสักด่านหนึ่งนะ นี่ครับ คือในแต่ละด่านนะครับจะมีเขาเรียกอะไรนะตัวละครที่แบบแตกต่างกันไปเนาะ เราสามารถเร่ง speed ได้สูงสุดก็คูณ3นะครับเอาแบบพอดีพอดีก็คือคูณ2นะถ้าแบบไม่ได้รีบมากนะจะได้ดู cutscene แต่ถ้ารีบแบบไม่ดูอะไรเลยคูณ3จัดไปนะครับผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตัว skip ตรงนี้ด้วยนะครับเราต้องเล่นถึง storyline นะครับก็คือด่าน3-10ถึงจะสามารถ skip ได้ถ้าทีมเราแข็งแกร่งกว่าอะไรประมาณนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเลย นะ เหลือบอสตัวเดียวนะ skill
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ด้านซ้ายบนที่โปรไฟล์แล้วก็มาที่โค้ดตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะใส่พวก โค้ดไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะ ก็จะเป็นโค้ดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คือรู้สึกว่าจะมีเหมือนประมาณเกือบ10โค้ดอะมั้งที่เราใช้ได้อะนะครับ มันจะมีอยู่โค้ดหนึ่งที่จำกัดเลเวล30ก่อนนะครับก็คือเลเวล ID ของตัวละครเนาะ ตอนนี้ผมเลเวลแค่10กว่าก็น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับโค้ดที่มีอยู่นะตอนนี้นะ คือคิดว่าน่าใช้ได้ทั้งหมด เนี่ยก็ใช้ได้ แบบเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ผมใช้แบบรวดเร็วนะเดี๋ยวผู้เล่นอื่นๆนะครับก็ดูคูปองใต้คลิปเอาแล้วกันนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นปะ มันก็มีเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะ นี่อ่ะใส่ไป โอเค เนี่ย โอเค เนี่ยประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับของก็น่าจะอยู่ที่ จดหมายนี่ครับจดหมายด้านซ้ายบนเนาะ เนี่ยรับ ก็คือรับหมดแล้วนะครับได้เจมประมาณนึงเนาะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกาชากันนะครับกาชาอยู่ด้านขวามือตรงนี้เนาะ นี่กาชาก็มีหลากหลายตู้นะครับแต่ตู้หนึ่งไอ้ตู้นี้มันไม่ active เนาะ มี2ตู้ที่ active นะตอนนี้นะครับนี่แต้มเพื่อนเนาะแล้วก็ตู้หลักแล้วก็เลเวล50มันจะปลดล็อกอีกตู้หนึ่งนะครับต่อมานะครับเรามาดูเนาะตัวละครมี line up ประมาณนี้นะครับนะมีพวก SSR เนี่ยครับผม เรนโกคุ มาดาระอะไรแบบนี้นะ ก็มีทันจิโร่เอสเนี่ยมาเต็มเลยอิจิโกะก็จัดเต็มกันมานะครับสำหรับตัวนี้นะทีนี้นะครับมีตั๋ว18ใบเดี๋ยวลองดูนะครับ มันจะออกมาแบบ ยังไงนะ นี่คือตัวละครออกมาเป็นแบบ size mini แบบน่ารักน่ารักเลยนะครับดูดิ ฟึบ อันนี้มาจากโกโจซาโตรุไอเรื่องไอ้นั่นมหาเวทผนึกมารใช่ไหมนี่ไททันอันนี้เลม นี่ครับผม กินทามะ ชื่ออะไรไม่รู้นะแต่มาจากกินทามะใช่ไหม นี่ครับผมคริโตะ SSR ไม่อยากได้อะ อยากได้ตัวละครแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อย ใช้เพชรหน่อยนึงนะครับ 2ใบขาด2ใบก็ซื้อ2ใบพอแล้วก็ทำการสุ่ม มาครับ ฟึบ ฟึบปึ๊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 บมา ลุ้นกันหน่อยนะครับ อันนี้มาจากเรื่องอะไรวะ ที่มันใช้พลังจากสมุดหรือเปล่าจำไม่ได้ละ อาซึนะมี SR โผล่ไม่รู้อ่ะคือถ้ามันมี SR โผล่ทุกรอบแสดงว่า rate มันค่อนข้างดีนะไม่มีนะครับมีสูงสุดก็คือ SR เนาะแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับเราทำอะไรกับตัวละครได้บ้างใช่ไหมครับให้มาที่ฮีโร่เนาะ แล้วก็เลือกตัวละครอันนี้ตัวละครที่เรามีเช่นคิริโตะนะครับก็คือ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่สิตรง line up นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราจะเอาตัวละครใหม่ลงมาเนาะเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ นี่แล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับ เราสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือทำการอัพเลเวลของตัวละครนะต่อมาก็จะเป็น rank เนาะถ้าเรามีตัววัสดุตัวนี้เราสามารถทำการอัพ rank ของตัวละครเพิ่มเติมได้ นะครับ แล้วก็มีการอัพดาวก็คือใช้ชิ้นส่วนตัวละครซ้ำแบบเนี้ยทำการอัพดาวเพิ่มเติมได้เลยเนาะ แล้วนอกจากนี้นะครับยังมี formation ที่เราสามารถสลับตัวละครไปมาได้นะ ใน field ของเราอะเนาะแล้วก็ถ้ามีการ์ดอื่นๆนะครับเราก็สามารถเอามาใส่ได้ตอนนี้มีการ์ดใบเดียวนะที่เป็นการ์ด skill ultimate เฉยๆนะครับที่เราสามารถใช้ได้ นี่ประมาณนี้หลักๆนะ ที่เหลือนะครับผมก็ ดูนะครับเนี่ยตัวเนี้ยอย่าลืมรับของด้วยนะ แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมที่เราสามารถทำการรับของเพิ่มเติมได้ เนี่ยมันมีกิจกรรมเยอะนะในเกมนี้นะครับ แนะนำให้เล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะได้ของนะไม่ต้องเติมนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าคิดว่าในเกมจะอยู่ไม่นานอีกหรือเปล่านะการเล่นก็อยู่ตรงนี้นะครับ Story เนาะเดี๋ยวจะมี การ training ต่างๆนะครับมี PVP อะไรแบบนี้นะครับเราก็ไปเล่นแบบนี้นะครับ มาตรงนี้เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น formation ที่เราจัดจริงๆคิริโตะควรอยู่หน้านะแล้วก็เอาเลมมาไว้ข้างหลังนะเพราะว่าเป็นสาย buff ใช่ไหมอันนี้ก็คูณ3มาเล่นได้แบบนี้เลย ดูครับคิริโตะมา แต่เรายังไม่ได้อัพตัวละครอื่นๆเลเวลเพิ่มเติมมากเท่าไหร่นะครับจริงๆถ้าอัพมันจะดีมากนะอิโนสุเกะนะ นี่ครับ skill ตูมเข้าไปครับผม เดี๋ยวดูไอคิริโตะนะ นี่ครับคิริโตะ skill หน่อยดิ นี่ครับคิริโตะ skill มา ไอ้ นี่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 โอ้โหแม่งอลังการว่ะ เอาเรื่องนะคิริโตะเรา นี่ครับก็เหมือนปลดล็อกตัว skill การ์ดใหม่นะครับผมSummit War Summit War ก็จะเป็น พลังโจมตีไม่ใช่ดิ HP 900 นะแล้วก็ตัวนี้นะครับ Defense 90 แล้วก็พลังโจมตี 150 ต่อไปดิ น่าจะเป็นไอตัวการ์ดใหม่การ์ด skill นี่เดี๋ยวรับมาก่อน มันใช้คู่กันนะ แล้วก็เอาการ์ดลงมาเพิ่มเติมอีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็สลับมา แบบนี้เหรอ อัปเกรดได้ด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมันจะเรียกสึนามิหรือเรียกอะไรมาหรือเปล่า <laughs> เขาว่ากันไปนะ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวดูนะมันจะมีการ์ดให้เราใช้อยู่นะครับมันรอแป๊บหนึ่งนะในการเล่นสำหรับตัวการ์ดตัวนี้นะ แต่มันจะได้ใช้หรือเปล่าบางทีเนี่ยมาแล้ว นี่ครับเรียกคลื่นมา โอ้ my god จบเลย ก็คือจะเป็นการ์ดจากอนิเมะเรื่องนั้นเฮ้ยถือว่าทำดีนะประมาณนี้แล้วกันใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ